United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษที่มีข้อมูลแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าสกู๊ปวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับคืนนี้ทีมรักของพวกเรามีคิวลงเตะตอนเวลา 3 ทุ่มตรง เราจะออกไปเยือนบอร์นมัธที่ Vitality Stadium โดยเกมนี้เราต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมาก เพื่อการันตีการจบท็อป 4 เพื่อโควต้า UCL เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมา นิวคาสเซิลเปิดบ้านตบไบรตันโฮฟอัลเบียนไป 4-1 ทำให้ในตอนนี้เราต้องทำแต้มไล่ตาม ซึ่งเราจะจบที่ 3 หรือที่ 4 ก็เป็นได้ แต่เพื่อความปลอดภัยคือต้อง 3 แต้มเท่านั้น ทีนี้เรามาดูสกู๊ปพิเศษกันเลยดีกว่า วันนี้เราได้จัดหนักจัดเต็มจากการรายงานของโรรี่ วิดเวล เทียร์หนึ่งจาก The Athletic UK ซึ่งได้เปิดเผยรายชื่อแข้งที่เป็นเป้าหมายของเรา 4 เป้าหมายในซัมเมอร์นี้ คนแรกเดเคนไรส์แดนกลางจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดสำหรับไรส์นั้นทางเวสต์แฮมพยายามต่อสัญญามาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธไปทุกครั้ง โดยทางเวสต์แฮมเองอยากได้ที่ราคา 100-120 ล้านปอนด์เนื่องจากยังเหลือสัญญาถึงปี 2025 โดยตอนนี้อาร์เซนอลคือทีมเต็งและใกล้จะยื่นข้อเสนอแล้ว แต่ก็ยังมีหลายทีมสนใจได้แก่ลิเวอร์พูล เชลซี ไบเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรา ซึ่งกำลังต้องการแดนกลางมาช่วยกาเซมิโร่รวมไปถึงอีริกเซนที่อายุก็มากแล้ว ซึ่งไรซ์ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมาก ทั้งอายุและสไตล์การเล่น ตัวตัดเกมมีการจ่ายบอลที่ดี คนที่ 2 กอนซาโล รามอส ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิก้าที่ฟอร์มสุดร้อนแรงในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา และผลงานกับเบนฟิก้าในตอนนี้ก็ดีเช่นกัน ยิงไปแล้ว 26 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ค่าตัวเนี่ยก็ไม่ธรรมดา มีค่าฉีกสัญญาราวๆ 120 ล้านยูโร ซึ่งเราก็สนใจมาตั้งแต่หลังจบบอลโลกแล้วเช่นกัน คนที่ 3 วิกเตอร์ โอซิเมน ดาวยิงของนาโปลีที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกในรอบ 33 ปีของนาโปลีที่หลายทีมสนใจอยู่ทั้งเชลซี ไบเยิร์นมิวนิก PSG รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรา โดยปีนี้ถือว่าเป็นดาวซัลโวของเกาโชซีรีอาแต่ประเด็นคือนาโปลีตั้งค่าตัวไว้ถึง 150 ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับที่ 2 หากเราพลาดแฮร์รี่เคนในตลาดรอบนี้ แต่ก็ถือว่ายากมาก เพราะค่าตัวมันแพงหูฉี่เลยทีเดียว คนที่ 4 แฮร์รี่เคนดาวยิงสุดคมที่เราหมายปอง เรียกได้ว่าได้มาจบก็คือสิ่งที่เราต้องการ จ่ายได้ยิงได้ สร้างสรรค์เกมเองได้ ส่วนราคาก็ต้องเตรียมไว้ที่ 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เพราะแม้ว่าสัญญาจะเหลือแค่ 1 ปี แต่สเปอร์ไม่ยอมขายถูกแน่นอน เพราะฉะนั้นเองต้องลุ้นกันสุดๆ และเทนฮากเองก็อยากได้มากๆ เช่นกันสำหรับดีลนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเลือกได้อยากได้ใคร ตลาดรอบนี้ลุ้นทั้งนักเตะใหม่ รวมไปถึงเจ้าของใหม่ด้วย และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ